สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูพจนีศรีนิล ปัจจุบันคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนวิทยานนท์อำเภอลาดบัวหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 วันนี้คุณครูนีมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั้น คุณครูนีมีนิทานเรื่องลูกหมู3ตัว เป็นนิทานเกี่ยวกับการสร้างบ้านของเจ้าลูกหมูทั้ง3ตัวค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับหน่วยบ้านแสนสุขของเรา หลังจากนั้นคุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรม พับกระดาษเป็นรูปบ้านค่ะ อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองช่วยเตรียมกระดาษ A4 หรือกระดาษอะไรก็ได้ที่ผู้ปกครองมีอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็สีไม้ค่ะ นักเรียนคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมที่จะไปผจญภัยกับการสร้างบ้านกับเจ้าลูกหมูทั้ง3ตัวแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์หน่วยบ้านแสนสุขในวันนี้ คุณครูนีจะให้นักเรียนพับกระดาษเป็นรูปบ้านกันค่ะ นี่ค่ะคือตัวอย่างที่คุณครูนีทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อนักเรียนพับกระดาษเป็นรูปบ้านเสร็จแล้ว นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของโครงสร้างและองค์ประกอบของบ้าน องค์ประกอบของบ้านนั้นก็จะต้องมี
ผนังบ้าน
หลังคา ประตูและหน้าต่าง แต่สิ่งที่นักเรียนไม่เห็นในบ้านกระดาษหลังนี้คือ บันไดและเสา เสานั้นจะอยู่ในโครงสร้างของบ้านแล้ว ส่วนบันได ถ้าหากว่าเป็นบ้านชั้นเดียวเราก็จะไม่มีบันไดใช่ไหมคะ ถ้าบันไดเราก็สำหรับบ้านที่มี2ชั้นที่จะให้เรานั้นเดินขึ้นบันไดไปยันชั้น2เรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ที่จะใช้ในกิจกรรมนี้กันค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ชิ้นแรกนั้นคือ กระดาษค่ะ ที่คุณครูนีใช้ในวันนี้เป็นกระดาษ A4 แต่ถ้านักเรียนไม่มีกระดาษ A4 อยู่ที่บ้าน ให้นักเรียนใช้กระดาษอะไรก็ได้ ที่สามารถพับและทำกิจกรรมนี้ได้ค่ะ เป็นกระดาษที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้าน นักเรียนสามารถนำมาใช้ทดแทนกระดาษ A4 ของคุณครูนี้ได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นที่2นั้นคือ สีค่ะ สีเราจะนำมาใช้ตกแต่งบ้านของเรา และนำมาวาดประตู หน้าต่างและตกแต่งบ้านให้สวยงามค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมพับกระดาษเป็นรูปบ้านนั้น คุณครูนีมีนิทานหนึ่งเรื่องจะมาเล่าให้นักเรียนฟังกันค่ะ นิทานที่คุณครูจะมาเล่าให้ฟังในหน่วยบ้านแสนสุขนั้นคือ นิทานเรื่อง ลูกหมูสามตัว นิทานเรื่องลูกหมูสามตัว เป็นนิทานเกี่ยวกับการสร้างบ้านของเจ้าลูกหมูทั้ง3ตัว นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าเราควรนำวัสดุอุปกรณ์อะไรดี ที่จะนำมาใช้สร้างบ้านเพื่อให้บ้านของเรามีความแข็งแรงทนทานและปลอดภัยจากอันตรายค่ะ นักเรียนคะ เราพร้อมที่จะผจญภัยเกี่ยวกับการสร้างบ้านไปกับเจ้าลูกหมูทั้ง3ตัวนี้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว คุณครูนี่ขอหัวใจคนละหนึ่งดวง แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ลูกหมูสามตัว จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ MIS กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวเป็นพี่น้องกัน ทั้งสามอาศัยอยู่ร่วมกันในบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป ลูกหมูทั้งสามตัวเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้บ้านหลังนั้นดูคับแคบไปถนัดตา ลูกหมูทั้งสามตัวจึงตัดสินใจตกลงกันว่า พวกมันจะแยกย้ายกันไปสร้างบ้านใหม่ของตัวเอง ลูกหมูทั้งสามตัวต่างเก็บข้าวของและย้ายออกจากบ้านหลังเดิม จากนั้นก็แยกย้ายกันไปหาวัสดุเพื่อนำมาสร้างบ้านใหม่ ลูกหมูตัวที่หนึ่งเป็นลูกหมูที่ขี้เกียจมากที่สุด มันตัดสินใจจะสร้างบ้านหลังเล็กๆ ด้วยฟางข้าว โดยคิดในใจว่า ข้าจะสร้างบ้านด้วยฟางข้าวนี่แหละ สร้างง่ายและเร็วดี แถมยังไม่ต้องออกแรงมากอีกด้วย ลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงเดินไปยังทุ่งหญ้า มันพบชาวนากำลังเก็บข้าวอยู่ จึงพูดกับชาวนาว่า ลุงจ๋า ฉันขอแบ่งฟางข้าวจากลุงสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันจะเอาไปสร้างบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งนะจ๊ะ ชาวนาจึงแบ่งฟางข้าวให้ลูกหมูตัวที่หนึ่งไปจำนวนหนึ่ง จากนั้นลูกหมูตัวที่หนึ่งจึงเริ่มสร้างบ้านด้วยฟางข้าว มันใช้เวลาไม่นานนัก บ้านหลังนี้ก็สร้างเสร็จโดยเร็ว เจ้าลูกหมูก็ยิ้มยิ้มย่อง ชื่นชมในผลงานการสร้างบ้านของตนเองยิ่งนัก มันพูดกับตัวเองว่า สร้างบ้านด้วยฟางข้าวเนี่ยช่างง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยเชียว ข้านี่ช่างฉลาดล้ำเลิศจริงๆ หลังจากนั้นมันก็ออกไปวิ่งเล่นอย่างสบายใจ ฝ่ายลูกหมูตัวที่สองเป็นลูกหมูที่ตะกะมากที่สุด มันคิดจะสร้างบ้านด้วยไม้ เพราะสร้างได้ง่าย และจะได้มีเวลาหาของกินเยอะๆ มันจึงเดินไปหาช่างไม้ และพูดว่า น้าจ๋า ฉันขอแบ่งท่อนไม้จากน้าสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันจะเอาไปสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนะจ้า ช่างไม้จึงแบ่งท่อนไม้ให้ลูกหมูตัวที่สองไปจำนวนหนึ่ง ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้เสร็จอย่างรวดเร็ว มันชื่นชมในผลงานการสร้างบ้านไม้ของมันเป็นอย่างมาก จากนั้นมันจึงเดินออกไปหาอาหาร ได้แอปเปิลมาเต็มตะกร้า และระหว่างทางกลับนั้น ลูกหมูตัวที่สองก็ได้พบกับลูกหมูตัวที่หนึ่งผู้เป็นพี่ชายกำลังวิ่งเล่นอยู่ มันจึงชักชวนพี่ชายให้มานั่งกินแอปเปิลด้วยกัน ฝ่ายลูกหมูตัวที่สามเป็นลูกหมูที่มีความขยันขันแข็งมากที่สุดในบรรดาลูกหมูทั้งสามตัว มันคิดจะสร้างบ้านด้วยอิฐ เจ้าลูกหมูคิดในใจว่า ฉันจะสร้างบ้านด้วยอิฐและปูนนี่แหละ อาจจะดูยากลำบากและใช้เวลานานสักหน่อย แต่มันก็ดูแข็งแรงและทนทานดี ลูกหมูตัวที่สามจึงออกเดินทางหาก้อนอิฐเพื่อนำมาสร้างบ้าน ลูกหมูตัวที่สามไม่สนใจคำพูดของลูกหมูตัวที่หนึ่งและลูกหมูตัวที่สอง มันยังคงยืนยันการตัดสินใจเหมือนเดิมว่าจะสร้างบ้านด้วยอิฐ นับว่าเป็นความโชคดีของลูกหมูตัวที่สามเพราะในระหว่างทางที่กำลังเดินหาอิฐอยู่นั้น มันได้เจอชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังขนก้อนอิฐอยู่ เจ้าลูกหมูจึงเดินเข้าไปทักทายชายหนุ่มและพูดขึ้นว่า พี่จ๋า ฉันขอแบ่งก้อนอิฐสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันจะเอาไปสร้างบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่งนะจ๊ะ ชายหนุ่มจึงแบ่งก้อนอิฐให้ลูกหมูตัวที่สามไปจำนวนหนึ่ง จากนั้นลูกหมูตัวที่สามจึงสร้างบ้านด้วยอิฐ ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ แต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่ย่อท้อ ยังคงสร้างบ้านต่อไปเรื่อยๆ พร้อมกับพูดขึ้นว่า ถึงจะเหนื่อยยากสักหน่อยก็ไม่เป็นไร ถือคติลำบากก่อนสบายทีหลังดีกว่า เพราะบ้านอิฐนั้นสามารถกันแดด กันลม กันฝน และทนทานยิ่งนัก ในที่สุดลูกหมูตัวที่สามก็สร้างบ้านอิฐของตัวเองเสร็จในตอนใกล้ค่ำ ตะวันตกดินแล้ว แม้จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการสร้างบ้านอิฐมาเกือบตลอดทั้งวัน แต่ลูกหมูตัวที่สามกลับรู้สึกสุขใจ เมื่อได้เห็นบ้านที่สร้างขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงนั้นสวยงามยิ่งนัก เพราะบ้านหลังนี้ช่างดูมั่นคงเหลือเกิน อีกทั้งยังมีเตาผิงไฟเล็กๆในบ้านทำให้รู้สึกอบอุ่นอีกด้วย วันต่อมามีหมาป่าหิวโซตัวหนึ่งกำลังออกหาอาหารอยู่ มันบังเอิญเดินมาเจอบ้านฟางของลูกหมูตัวที่หนึ่ง หมาป่าจึงรีบเดินเข้าไปใกล้บ้านฟางหลังนี้และตะโกนขึ้นว่า เจ้าลูกหมูตัวน้อย เปิดประตูให้ข้าเข้าไปหน่อยสิ ลูกหมูตัวที่หนึ่งได้ยินเสียงหมาป่าจึงตอบกลับไปว่า ฝันไปเถอะเจ้าหมาป่า ข้าไม่ยอมให้เจ้าเข้ามาหรอก หมาป่าได้ยินเช่นนั้น ก็หัวเราะเสียงแหลมและสูดลมหายใจก่อนเป่าออกไป แค่เพียงเป่าครั้งเดียว บ้านฟางนั้นก็ปลิวกระจายไปทั่วทั้งบริเวณ เมื่อเห็นว่าบ้านฟางได้พังลงแล้ว เจ้าหมูตัวที่หนึ่งจึงรีบวิ่งหนีไปหาลูกหมูตัวที่สองทันที เมื่อไปถึงบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็รีบเคาะประตู ร้องเรียกให้เปิดประตู เมื่อลูกหมูตัวที่สองเปิดประตู ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็พูดขึ้นว่า เร็วเข้าเร็วเข้า รีบปิดประตู หมาป่ากำลังตามมาแล้ว ลูกหมูตัวที่สองจึงรีบปิดประตู แล้วลูกหมูทั้งสองตัวก็ต่างกอดกัน เนื้อตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว หมาป่าตามลูกหมูตัวที่หนึ่งมาจนถึงบ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง จากนั้นมันก็ตะโกนขึ้นว่า เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเจ้าลูกหมู ไม่งั้นข้าจะเป่าบ้านเจ้าให้พังเชียว ลูกหมูตัวที่สองจึงตะโกนตอบไปด้วยความหวาดกลัวว่า ไปไป ไปซะเจ้าหมาป่า ยังไงพวกเราก็ไม่ยอมให้เจ้าเข้ามาแน่ หมาป่าเริ่มอารมณ์เสียด้วยความหิวโหย มันจึงสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วมันก็เป่าออกไปอีก บ้านไม้เริ่มสั่นคลอนจนในที่สุด บ้านไม้ก็พังลงในทันที ลูกหมูตัวที่หนึ่งและลูกหมูตัวที่สองรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตจนไปถึงบ้านอิฐของลูกหมูตัวที่สาม ทั้งสองรีบเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวที่สามเปิดประตูออกมา ลูกหมูตัวที่หนึ่งและสองจึงพูดด้วยน้ำเสียงอันเหนื่อยหอบว่า ปิดประตูเร็วๆเข้า หมาป่ากำลังวิ่งตามมาแล้ว เมื่อหมาป่ามาถึงบ้านของลูกหมูตัวที่สามมันก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธว่า เปิดประตูเร็วๆเข้า อย่าให้ข้าต้องเปลืองแรงไปมากกว่านี้ ลูกหมูตัวที่สามจึงตอบกลับออกไปอย่างใจเย็นว่า ข้าไม่ยอมให้เจ้าเข้ามาได้หรอก ฝันไปเสียเถอะ หมาป่ารู้สึกโกรธมาก ที่ลูกหมูทั้งสามตัวไม่ยอมเปิดประตูให้ มันจึงสูดลมหายใจลึกๆ และเป่าบ้านอิฐหลังนี้จนสุดแรง แต่บ้านอิฐนั้นก็ไม่สะเทือนเลยแม้แต่น้อย หมาป่าลองเป่าบ้านอิฐครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่เกิดผล มันจึงวางแผนใหม่โดยใช้บันไดปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านอิฐเพื่อหวังจะลงไปหาลูกหมูทั้งสามทางปล่องไฟ โดยที่ไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่าลูกหมูทั้งสามตัวนั้นได้จุดไฟต้มน้ำไว้รอหมาป่าอยู่นานแล้ว หมาป่าทะเลอะทะล่ากระโดดลงมาทางปล่องไฟทำให้ร่างกายของมันตกลงไปในหม้อต้มน้ำเดือดทันที มันร้องลั่นและรีบวิ่งหนีออกจากบ้านของลูกหมูตัวที่สามด้วยความเจ็บปวด ลูกหมูทั้งสามตัวต่างกอดกันด้วยความรู้สึกดีใจเป็นอันมากที่สามารถรอดพ้นจากเงื้อมือของหมาป่าได้ ลูกหมูตัวที่หนึ่งและลูกหมูตัวที่สองต่างสำนึกได้ว่า หลังจากได้รับบทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ในการทำสิ่งใดจะต้องใช้ความเพียรพยายามและความอดทน ไม่ใช่การทำให้เสร็จๆไปทำให้ตนเองเกือบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นลูกหมูทั้งสามตัวก็ได้ช่วยกันต่อเติมบ้านอิฐหลังนี้ให้ใหญ่ขึ้นและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ส่วนหมาป่าก็ไม่กลับมารังแกลูกหมูทั้งสามตัวอีกเลย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากฟังนิทานเรื่องลูกหมู3ตัวแล้ว คุณครูนีมีคำถามหนึ่งคำถามที่จะถามนักเรียนค่ะ ถ้านักเรียนมีโอกาสได้สร้างบ้านเหมือนเจ้าลูกหมูทั้ง3ตัวนี้ นักเรียนจะเลือกใช้วัสดุและอุปกรณ์ใด มาใช้สร้างบ้านของนักเรียนค่ะ และเหตุผลด้วยนะคะว่าเพราะอะไรเราถึงเลือกวัสดุอุปกรณ์นั้น อีกหนึ่งข้อคิดดีๆในนิทานเรื่องลูกหมู3ตัวนั้นคือ ไม่ว่าเราจะทำงานสิ่งใดนั้น เราจะต้องมีความตั้งใจ มีความเพียร ความพยายาม ถึงแม้ว่างานที่เราทำอยู่นั้นจะยากลำบาก และเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใด แต่ถ้าหากเรามีความเพียร ความพยายาม ก็จะทำให้เราทำงานสิ่งนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เมื่อเราได้ความรู้และข้อคิดดีๆจากนิทานเรื่องลูกหมู3ตัวไปแล้ว ต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่เรารอคอยค่ะ นั่นคือการพับกระดาษเป็นรูปบ้าน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเหมือนเดิมค่ะ คุณครูขอหัวใจคนละหนึ่งดวง แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ พับกระดาษเป็นรูปบ้าน อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม กระดาษ A4 หรือกระดาษที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้าน และสีไม้ค่ะ วิธีทำกิจกรรม ให้นักเรียนพับกระดาษเป็นรูปบ้านตามคลิปวิดีโอที่คุณครูสาธิต และระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับคือนักเรียนเรียนรู้องค์ประกอบและโครงสร้างของบ้าน ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อและฝึกสมาธิของนักเรียนค่ะ ต่อไปคุณครูนีจะสาธิตวิธีการพับกระดาษเป็นรูปบ้านค่ะ เริ่มจากวางกระดาษเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่งค่ะ ให้ปลายอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะหลดกับปลายอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อจะหลดแล้วก็รีดให้เรียบเลยค่ะ เมื่อรีดให้เรียบแล้วนะคะ กางกระดาษออกแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ พับครึ่งแต่ครั้งนี้เราจะพับให้ปลายมาจะหลดกับแกนกลางที่เราพับไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ให้พอดีเลยนะคะ เมื่อพอดีแล้วก็รีดให้เรียบเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเรียบแล้วก็หมุนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ให้ปลายอีกฝั่งหนึ่งจะหลดกับแกนกลางที่เราพับไว้เมื่อสักครู่นะคะ กึ่งกลางแล้วก็รีดให้เรียบค่ะ แบบนี้ เราก็จะได้กระดาษลักษณะแบบนี้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรากลับแถบของกระดาษแล้วกลับฝั่งค่ะ ให้ด้านที่เราพับไว้แบบนี้นะคะ อยู่ด้านล่าง แล้วก็พับครึ่งค่ะนักเรียน ค่ะ ให้จะหลดกันนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบค่ะ รีดให้เรียบเลย ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วกางออกค่ะ เราก็จะได้แกนกลางแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับกระดาษ ครึ่งหนึ่งนะคะ ให้ปลายจะหลดกันแบบนี้ค่ะ ก็รีดเลย กลับอีกฝั่งหนึ่ง ให้จะหลดกัน แล้วก็รีดให้เรียบเลยค่ะ ทั้งสองฝั่ง แบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราก็มากลับแถบค่ะ ให้เป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ มาทำหลังคาบ้านกันค่ะ วิธีนี้ก็จะยากหน่อยนะคะ นักเรียน สังเกตดูดีๆนะคะ หรือให้ผู้ปกครองช่วยได้ค่ะ ขั้นตอนนี้คือ ใส่หลังคาให้บ้านนะคะ กางออกแบบนี้ มุมนี้ค่ะ ตรงนี้ ในช่องนี้ค่ะ เด็กๆ นักเรียนเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็กด ให้แกนกลาง ตรงกันแบบนี้ค่ะ ได้แล้วหลังคาบ้านหนึ่งข้าง รีดให้เรียบค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้หลังคาบ้านหนึ่งข้างแล้วนะคะ เราจะใส่หลังคาบ้านกันอีกหนึ่งข้างนะคะ ก็คือ นักเรียนเห็นช่องตรงนี้ไหมคะ ช่องตรงนี้ค่ะ กางออก แบบนี้ค่ะ แล้วก็กดลง รีดหลังคาให้เรียบค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ กลับแถบค่ะ กลับแถบบ้านของเรา ปิ้ง สวยงามค่ะ ตอนนี้เราได้ตัวบ้านแล้วก็ได้หลังคาบ้านแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่ประตูแล้วก็หน้าต่างกันค่ะ คุณครูก็จะใช้สีเทานะคะ ในการใส่ประตูค่ะ ประตูบ้านของเรา ประตู สามารถเปิดปิดได้นะคะ ให้คนเดินเข้าออกค่ะ เสร็จแล้วใส่ลูกบิดประตูด้วย เราจะได้เปิดประตูเข้าบ้านได้ เราก็ได้ประตูแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นหน้าต่างค่ะ ใส่หน้าต่างให้บ้านเราสัก2บานดีกว่า สวยๆ ใส่แกนกลางให้หน้าต่างบ้านของเรา เสร็จแล้วใส่หน้าต่างให้อีก1บานค่ะ วาดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หน้าต่างบ้านของเราเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่กึ่งกลางหน้าต่าง2บานแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ หน้าต่าง ประตู หลังคา แล้วก็ตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คุณครูก็จะเริ่มตกแต่งบ้านของเราเลยนะคะ คุณครูชอบบ้านที่มีหน้าต่างสีชมพูค่ะ คุณครูก็จะระบายสีหน้าต่างก่อนนะคะ ระบายให้เป็นทิศทางเดียวกันนะคะ นักเรียน วางสีให้อยู่ในลักษณะแนวนอนค่ะ ค่อยๆแลเงา ทีละด้าน ให้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะนักเรียน เสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งบานค่ะ ระบายให้ไปในทิศทางเดียวกัน หน้าต่างบ้าน สีชมพูของคุณครู เพิ่มความเข้มให้กับขอบหน้าต่างของคุณครูหน่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ หน้าต่างบ้านของคุณครูนะคะ แล้วคุณครูก็จะระบายสีประตูบ้าน สีอะไรดีคะ สีน้ำตาลดีกว่าค่ะ ระบายสีไปในทิศทางเดียวกัน ค่อยๆแรงเงาค่ะ แรงเงาไปจน ให้เต็มพื้นที่สีขาวๆ แล้วก็ไม่ออกนอกเส้นค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็ได้ประตูบ้านแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย ต่อไประบายสีอะไรดีเอ่ย หลังคาดีไหมคะ ต่อไปคุณครูก็จะระบายหลังคาบ้านค่ะ คุณครูเลือกเป็นสีน้ำเงินแล้วกันสีเข้มๆหน่อยนะคะ ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะนักเรียน ค่อยๆระบายค่ะ แรงเงาไปเรื่อยๆค่ะ เรียนต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้านักเรียนรีบ งานศิลปะของเราก็จะออกมาไม่สวยค่ะ เราต้องมีความตั้งใจนะ เหมือนลูกหมูตัวที่3ของเรา ที่เขาตั้งใจค่อยๆสร้างบ้านอิฐ ทีละก้อนทีละก้อน จนทำให้บ้านของเขานั้นแข็งแรง และทำให้เขานั้นปลอดภัยจากหมาป่าได้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนที่น่ารักของคุณครูนั้นสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ค่ะ พอนักเรียนที่น่ารักของคุณครูมีความตั้งใจค่ะ หลังคาบ้านของคุณครูก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันอีกนิดหน่อยค่ะ หลังคาบ้านของคุณครูนี้เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเรามาระบายสีตัวบ้านกัน ต่อไปก็จะเป็นการระบายสีตัวบ้าน คุณครูนีขอเลือกใช้สีเขียวแล้วกันค่ะ คุณครูนีลงน้ำหนักมือเบานะคะ ก็จะได้เป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้ค่ะ ระบายเบาๆ เก็บรายละเอียดค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ เก็บรายละเอียดอีกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พับกระดาษเป็นรูปบ้านของคุณครูนี สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์พับกระดาษเป็นรูปบ้านในวันนี้ เมื่อนักเรียนพับกระดาษเป็นรูปบ้านเสร็จแล้ว นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของโครงสร้างและองค์ประกอบของบ้าน องค์ประกอบของบ้านนั้นก็จะต้องมี ฝาบ้าน หลังคา ประตูและหน้าต่าง แต่สิ่งที่นักเรียนไม่เห็นในบ้านกระดาษหลังนี้คือ บันไดและเสา เสานั้นจะอยู่ในโครงสร้างของบ้านแล้ว ส่วนบันได ถ้าหากว่าเป็นบ้านชั้นเดียวเราก็จะไม่มีบันไดใช่ไหมคะ ถ้าบันไดเราก็สำหรับบ้านที่มี2ชั้นที่จะให้เรานั้นเดินขึ้นบันไดไปยันชั้น2 งานมอบหมายในวันนี้คุณครูนีฝากให้ผู้ปกครอง ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่นักเรียนทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ พับกระดาษเป็นรูปบ้าน ส่งกลับมาให้คุณครูนีค่ะ ก่อนอื่นเลย คุณครูนี ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ